ครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับใน FISHING Diary นะครับ วันนี้ เรามาดูรอกตัวใหม่กัน รอกตัวนี้มีชื่อว่า G-max Captian นะครับ เป็นรอกหยดน้ำนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาแกะกล่องเลยนะครับ จริงๆผมได้แกะดูไปแล้วแหละเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาแกะมันเลยอะคือแกะตัวเลยนะครับ แกะกล่องมาจะเจอตัวรอกนะครับ ในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ รอกตัวนี้ได้มาในราคา 1,850 บาทนะครับ บวกค่าส่งอีก 50ก็เป็นทั้งหมด 1,900 นะครับเดี๋ยวมาดูกัน เปิดกล่องมาก็จะเจอรอกวางอยู่สวยๆนะครับ แล้วก็มี ไดอะแกรมมาให้ดูนะครับ ว่าวิธีการประกอบเป็นยังไงนะครับ เผื่อใครไปรื้อประกอบเอง แล้วก็บอกตำแหน่งอะไรตำแหน่งอะไรเฮ้ยเล่นมุกแล้วเนี่ย ไม่ใช่เล่นมุกเราพูดผิดนะครับ ถ้าเกิดว่าอะไรชิ้นไหนเสียหายนะครับ เราสามารถไล่ดูเลขแล้วสั่งอะไรตามนั้นได้เลย เดี๋ยวมาดูตัวรอกเลยดีกว่า ก็มีถุงรอกมาด้วยนะครับกำมะหยี่ นุ่มเลยนะ ผมว่าผ้าก็ดีนะ ตัวรอก นะครับ ดีไซน์นี่ มองผ่านๆก็ใครๆก็คิดว่ารอกตัวนั้นนะครับ <laughs> ที่ว่า รอกของค่ายดังนะครับ เหมือนมาก ผมมองแวบแรกเหมือนเลย แต่ว่า G-max ก็คือ G-max นะครับ G-max Captian นะ ตัวนี้ได้ Carbon Handle and Drag นะครับ ก็คือว่าแขนเนี่ยเป็นคาร์บอนนะครับ กับ Star Drag อลูมิเนียม spool นะครับ Floating Spool System ลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับรอบตัวนี้ 7.3 ต่อ 1 นะครับ เบรก 6 กิโลนะครับ น้ำหนัก แล้วก็มีสเปคสายนะครับ นี้น่าจะประมาณ PE 2 มั้ง น่าจะประมาณนั้นนะครับ spool เนี่ย มีความคล้ายคลึงกับ spool SV ของไดว่ามากเลยนะครับ ทั้งเรื่องความตื้นนะครับ แล้วก็ เรื่องดีไซน์ ค่อนข้างคล้ายนะครับ คล้ายนะ ไม่เหมือนคล้าย แต่ spool ตัวเนี้ยมันจะหนากว่านะ ผมรู้สึกว่าจะหนากว่า โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่า ดีไซน์ก็สวยนะครับ โอเคเลยนะ ผมว่าโอเคเลย เรื่องดีไซน์ หน่วงตัวนี้ปรับได้ 5 ระดับนะครับ มีเลข 0 ถึงเลข 5 นะครับ ปรับ เลข5เนี่ยคือหนืดสุด นะฮะแทบไม่หมุนเลย คือหน่วงแบบหน่วงสุดๆ เลข0เนี่ยลื่นสุด แต่ถ้ามือใหม่หัดตีผมว่าตีไม่ได้หรอกนะครับ ตอนนี้มันยังลื่นไม่เท่าไหร่นะครับ ลูกปืนน่าเป็นลูกปืนสแตนเลสธรรมดานะครับ แต่ผมว่าได้ขนาดนี้ก็คุ้มแล้วนะ มันมีคลิกเสียงปลาลากด้วยนะครับ นะฮะ ในราคา1,000 กว่าบาทเกือบๆ 2,000 นะครับ คุ้มแล้วนะครับ เอาจริงอ่ะคลิกเสียงปลาลากอ่ะ สำหรับคนที่เป็นสาย custom แบบผมนะครับ ที่แต่งอัลฟาทำอะไรเงี้ย จริงๆเนี่ย คลิกเสียงแพงนะครับ เอาจริงอ่ะ ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงเลยนะ เวลาจะเปิดฝาหน่วงนะครับ ให้เลื่อนตรงนี้ลง มันจะมีคำว่า Open นะฮะ ปุ๊บ ดึงออก ค่อยๆดึงออกครับ เดี๋ยวหล่น แม่เหล็กมันเป็นแม่เหล็กเม็ดนะครับ มีทั้งหมด 10 เม็ดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลื้อกันดีกว่า นี่ครับ มันมีความคล้ายๆนะ แต่แค่ว่ามันถ้วยไม่มีนะครับ ถ้ามีถ้วยเนี่ยใช่เลยฮะ แกะดีกว่า แกะน็อตหัวเสาอะครับ พยายามเอาอะไรมาลองครับ ถ้าเราไม่ได้มีไขควงแบบที่มันถนอมเนื้อ อะไรนะครับ ให้หาอะไรมาลอง ครับ ส่งไปนะไป น็อตหัวเสาเนี่ยมันจะใหญ่กว่า ไดว่าแล้วก็ชิมาโน่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเท่ากับไดว่าชิมาโน่เนี่ยใส่ได้เลยนะ คราวนี้เป็นครีม โอ้โห ไปเอาครีมมาละ ก็เอากระดาษทราย เอ้ย เอาไอ้นี่นะครับ ทิชชู่ กระดาษทรายหาอะไรหรอก ลองแล้วก็ บิด นะครับ แค่นี้มันก็ไม่เกิดรอยแล้ว แต่ต้องจับให้มั่นนะครับ เด้งนะครับ แกะมาเนี่ย ใต้สตาร์จะมีสปริงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ คล้ายกับรอกชิมาโน่ แกะต้องระวังดีๆนะครับ ส่วนคลิกเสียงสตาร์เนี่ย มันจะอยู่ใต้แผ่นนี้ มันจะเป็นคลิกเสียงเล็กๆนะครับ คล้ายๆกับชิมาโน่เหมือนกัน นะ ระบบคล้ายๆกันเลย แกะออกมา เดี๋ยวเรียกสักหน่อยนะ มันจะได้ง่ายต่อการหยิบมาประกอบอีกทีนึงนะครับ มีการเจาะรูด้วยนะครับ น่าจะเพื่อลดน้ำหนัก น็อตตัวนี้เบานะ ปกติน็อตตัวเนี้ยส่วนมากในรอกทั่วไปนะ มันจะเป็นทองเหลือง น็อต body ความยาวกับเกลียวเท่ากันนะครับ 3 ตัว น็อต body ความยาวเท่ากันหมดเลยนะครับ 4 ตัว อ๋อ ตัวตรงนี้จะยาวกว่านิดนึงนะครับ ยาวกว่าประมาณ 2 มิล ยกออกมา ลูกปืนเขาบอกว่ามันมีทั้งหมด 11 บวก 1 นะครับ 11 บวก 1 บวก 1 ก็คือรวมกันกลับนะครับ มีกันกลับแล้ว มีใต้ปรับคอ1นะครับ 1 น็อตเนี่ยน่าจะมีน็อตอะข้างละ2 เป็น 4 4 5 5 ละ อันนี้ 6 ยกเฟืองออกมานะครับ น่าจะกระดาษมาก่อน เฟืองออกมาก็จะมีเป็นแผ่นกดนะครับ ด้านบน แผ่นกดลักษณะนี้ แล้วก็มีแผ่นคลิกเสียงนะครับ คลิกเสียง ตัวนี้ หนา 0.5 มิลนะครับ แผ่นคลิกเสียงนะ คราวนี้เป็นเบรกคาร์บอนนะครับ 0.5 เหมือนกันนะครับ แบบบางเลยนะ บางเฉียบ ผ้าเบรกเนี่ย 0.5 มิลเนี่ย คือบางสุดแล้วนะครับ แผ่นฟันที่เอาไว้ให้ตัวกลีบเสียงเนี่ย มันขัดเนี่ย ที่มันเกิดเสียงเนี่ยก็ 0.5 เหมือนกัน อะไร มีความคล้ายคลึงมากนะครับ ศูนย์ อุ้ยนี้ อันนี้บางกว่า 0.5 อีกอะ ประมาณ 0.5 แหละนะครับ แล้วก็มีแผ่นรองอีกแผ่นหนึ่ง แล้วก็เป็นผ้าเบรก โอเคครับ แล้วก็เป็นเฟืองทองเหลืองละ พีเนียนก็เป็นทองเหลืองนะครับ ผมมองว่ารอกอะ ราคาพันกว่าบาทไม่ถึง 2,000 เนี่ย ตัวเนี้ยค่อนข้างคุ้มเลย สำหรับใครที่เอามาหัดตีนะครับ ภายในเนี่ย ผมพูดเลยนะว่ามันต่างกับรอกราคาแพงๆแค่ ราคาแพงๆของผมเนี่ย มันจะมี ผมเริ่มที่ ถ้าเปรียบเทียบเนี่ย ฟิกตัวราคาเลยเนี่ย ตัวเนี้ยพันกว่าบาทเนี่ย สามารถชนกับรอกตัวประมาณ 3,000 ได้ 3,000 4,000 ประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะสู้เกินตัวที่เกินนี้ได้ เอาไว้หัดตีอะครับ แต่ผมมองว่าเทคโนโลยีเขาโอเคนะ ตัวคุมแป้นกดนี่เหมือนรอกทั่วไปที่เคยเจอนะครับ ที่เคยล้างมา โอเคนะครับ แล้วก็มีลูกปืนใต้เสาหนึ่งลูก แล้วก็ตัวประคองอันเนี้ยครับ ไอ้ใต้พีเนียนน่ะ มีอีกลูกหนึ่ง แล้วก็มีตรงนี้แน่นอนเลยอีกลูกหนึ่ง ไอ้ตรงตัวหนอนนะครับ เฟืองตัวหนอน มีแน่ๆ ผมมองว่าคุ้มเลยนะครับ ลายไกด์ก็โอเคนะ สามารถลายไกด์เนี่ย ข้างในเนี่ย มันจะเป็นรูสามเหลี่ยม มันสามารถเกลี่ยสายซ้ายขวาได้โอเคนะครับ ผมมองว่าอย่างนั้น เพราะส่วนมากที่ทำมาเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย มันเอาไว้เพื่อการเกลี่ยสายที่สม่ำเสมอ โอเคครับ เดี๋ยวเราประกอบคืนแล้วเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันพรุ่งนี้ ครับก็ ประกอบฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ มีการดัดแปลงใส่ star ของ Lauda นะครับ แล้วก็แขน SLP นะครับ ชุดแต่งไดว่า คราวนี้เราจะมาแกะลูกปืน spool กับลูกปืนแกน spool นะครับ ลูกปืนแกน spool กับลูกปืนฝั่งแม่เหล็ก นะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแกะให้ ดู มันจะมีกิ๊บล็อกนะครับ เอามือกดไว้ อะไรคมกว่านี้ไหม เข็ม เอาเข็มหรืออะไรก็ได้นะครับ แงะมา มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ ค่อยแงะมาทีข้าง โอเค ผ้าเบรกผมทาจระบีใหม่ไปนะครับ ทาของ Fishing on Top ไป เฮ้ย ลอกมาใหม่ยังขี้เลยนี่หว่า หยอดน้ำมัน ลูกปืนนะครับ Fishing on Top นะครับ เบอร์ 0.5 นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะ เดี๋ยวหยอดตัวนี้แหละ แต่เดี๋ยว ตั้งแกน spool สักพักหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้หยอดน้ำมันไปแล้วนะครับ แกน spool ไปฝั่งแม่เหล็ก แม่เหล็กดูดโคตรแรง เดิมนะครับใส่กิ๊บ มา เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันพรุ่งนี้นะครับ <laughs> ใส่แขนในว่าแล้วโอเคดูดีขึ้นเยอะ ครับวันนี้ก็มีโอกาสมาเทสรอกนะครับ อันนี้เป็นหมายที่ เป็นหมายปิดนะครับน้ำมันท่วมด้วยนะเพิ่งจะลง เพิ่งจะเดินตกได้ คันที่เอามาประกบคู่กับ G-Max กับตันวันนี้ก็เป็น Lesima Compass นะครับผม Design by Barnack นะฮะ เวท 10-20 นะครับเป็นคันเคาะปักใหญ่ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน เดิน คลิปอาจจะมองไม่ชัดนะครับตอนตีเหยื่อเพราะว่า ผมไม่ไอตัวคาดอกมันเสียนะครับ มีแต่ตัวตั้งนะครับที่เพิ่งซื้อใหม่ โอเคเดี๋ยวดูกันนะครับ ก็จะเทสเหยื่อ 5 กรัมนะครับกบยาง กบยางตัวนี้น้ำหนัก5 กรัมนะครับ มัน ข้างในมันกวงนะผมแกะตะกั่วออก ยังไม่ได้เซ็ตหนวดเลย นะหมายน้ำท่วมนะ ค่อนข้างสวยนะครับแต่น้ำแม่งโคตรลึกนะผมจะบอกเลยว่าน้ำเนี่ย น้ำลึกมากนะครับ มีปลานักล่าเนี่ยมีชะโดปลากายนะครับ นั่นนะฮะ ไอช่อนใหญ่ครับผม นะแม่งกัดในป่าเลย เดี๋ยวจะไม่เข้าไปใกล้มากนะครับ ถ้ามันกัดเนี่ยเราจะได้ดู เรื่องของ เบรกนะครับว่าเนียนหรือว่าสะดุดนะครับ จะได้ใช้ระบบเบรกด้วย แต่ถ้ามันไม่กัดนี่ก็คือเราได้ดูที่ระยะตีนะครับ ลืมส่งสาย ตกใจ ตัวเบลอเลย เย้ตกใจ ไม่ได้ตีปลาช่อน